ทางการตลาดเขาปรับคำว่า generation เป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดถึง 6 generation และอันนี้น่าสนใจมาก อันแรกนะคะก็คือเป็น generation ที่เป็นหลังเกษียณแล้วล่ะ รุ่นปู่ย่าตายายเราอายุประมาณสัก 77 ถึง 94 อันนี้คำจำกัดความใหม่นะคะ เขาเรียกว่า generation the giver giver ที่แปลว่าให้อะนะคะ หรือว่าเป็น silent gen ก็บางท่านก็อาจจะล้มหายตายจากไปแล้วในขณะที่บางท่านยังอยู่แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะใช้ชีวิตผ่อนคลายหลังเกษียณ แล้วก็เริ่มผ่อนคลายกับสิ่งรอบๆตัว แล้วก็ให้ความสุขกับลูกหลาน แล้วก็เสพสื่อทีวีเป็นหลัก generation ที่ 2 นะคะ เรียกว่า the loyalist หรือว่า baby boomer ยุคเดิมนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้ก็จะอายุประมาณสัก 58-76 ก็รุ่นพ่อแม่เรา รุ่นพ่อแม่ดิฉันนะคะ กลุ่มนี้ก็จะยังอุทิศชีวิตให้กับงาน แล้วก็ยังภักดีกับองค์กรอยู่ บางท่านก็ใกล้เกษียณแล้วแต่บางขณะที่บางท่านเนี่ยช่วงนี้เขายืดการจ้างงานนะคะ เพราะฉะนั้น 70 กว่าก็ยังทำงานกันอยู่ ส่วน Gen X แบบพวกเราอะนะคะ อายุประมาณสัก 42-57 ตอนนี้เขาเรียกกลุ่ม generation ใหม่ว่า the life maker ก็คือการทำชีวิตแบบที่ต้องการให้เป็นแล้วกัน ก็คือกลุ่ม Gen X รุ่นเก่า มีเป้าหมายมุ่งมั่นแสวงหาความก้าวหน้า แล้วก็เป็นคนที่ประสานความคิดระหว่าง Gen Y กับ Baby Boomer นะคะ กลุ่มนี้ก็ยังใช้สื่อออนไลน์เป็นหลัก ส่วน generation ที่ 4 อันนี้เป็นคนขับเคลื่อนสังคมไทยเลยก็คือ Gen Y แต่ว่า Gen Y ก็มีชื่อเรียกใหม่ว่า the new driver ผู้ขับใหม่ขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจใหม่ค่ะ กลุ่มนี้ก็กล้าพูดกล้าทำนะคะ เป็นกำลังสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และกลุ่มนี้ก็จะใช้สื่อออนไลน์เป็นหลักเกือบ 100%เลย ส่วนกลุ่มถัดไปที่เรียกว่า Gen Z นะคะ หรือว่า Gen Z ของพวกเรานะคะ รุ่นเด็กๆ รุ่นน้องๆ วัยรุ่นเนี่ยก็จะอายุประมาณ 12 ถึง 25 เขาใช้ชื่อว่า the digital native ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลมาก เติบโตมากับดิจิทัลเป็นหลัก ส่วนสุดท้ายก็คือ the AI Kids นะคะ หรือว่ากลุ่ม Gen Alpha นะคะ อายุต่ำกว่า 12 ซึ่งเขาประเมินกันนะคะว่าอีกหน่อยเนี่ยกลุ่มนี้จะมีน้อยมากในสังคม เพราะว่าสังคมไทยสมัยนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีลูกกันแล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มที่มากที่สุดในอนาคตก็จะเป็น Gen X แล้วก็ Baby Boomer เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำการตลาดหรือว่าเราอยากจะขายสินค้าอะไรขายออนไลน์อะไร เราก็ต้องจับกลุ่มเหล่านี้ที่กำลังเป็นกำลังขับเคลื่อนในสังคมอย่าลืม Gen Y ด้วยนะคะ